สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โง่ลึกลับค่ะ
ครับผม
ลองนึกภาพตามนะคะ ทีมโบราณคดีกำลังค่อยๆ ปัดฝุ่นออกจากโครงกระดูกในสุสานหินโบราณอายุกว่า 4,000 ปี
อืม
และพวกเขาก็ต้องตะลึง เพราะว่าชายที่นอนอยู่ตรงหน้าเนี่ยมีร่างกายที่สูงใหญ่ผิดปกติมาก จนทุกคนตั้งฉายาให้เขาว่า Goliath
ตามชื่อยักษ์ในตำนานเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของนักรบ Goliath แห่งยุคสำริดจากบทความที่ชื่อว่า Unearthing Goliath Azerbaijan's Bronze Age Warrior กันค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า พอพูดถึงประเทศอาเซอร์ไบจาน หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่าอยู่ตรงไหนของโลก
ครับ
ในบทความเขาใช้คำที่น่าสนใจมากว่า เป็นสี่แยกแห่งประวัติศาสตร์
ใช่เลยครับ คำนี้เหมาะมากจริง ๆ คือถ้าเราดูกลางแผนที่เนี่ย จะเห็นเลยว่ามันอยู่ตรงรอยต่อพอดีเป๊ะ ระหว่างยุโรปตะวันออกกับเอเชียตะวันตก
เหมือนเป็นจุดนัดพบเลยนะคะ
เป็นทั้งจุดนัดพบแล้วก็เป็นสมรภูมิเลยครับ ตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยมีอารยธรรมใหญ่ๆ ผลัดกันเข้ามาตลอด ทั้งเปอร์เซีย โรมัน ออตโตมัน หรือแม้กระทั่งรัสเซีย
แล้วในยุคสำริดที่เก่าแก่ขนาดนั้นล่ะคะ มันสำคัญยังไง
ยิ่งสำคัญเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่มันคือหม้อหลอมวัฒนธรรมขนาดใหญ่เลย ลองนึกภาพกองคาราวานที่เดินค้าขาย มีทั้งสินค้า มีทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ
อ๋อ
แล้วยุคสำริดเนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของมนุษย์เลยนะครับ จากสังคมเล็กๆ เริ่มกลายเป็นเมือง เริ่มมีการใช้โลหะ ซึ่งก็คือสำริดนี่แหละ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามไปเลย
การค้นพบสุสานนี้ก็เลยเหมือนกันได้เปิดหน้าต่างย้อนเวลากลับไปดูโลกยุคนั้นเลยสิคะ
ถูกต้องครับ เหมือนเราได้แอบมองเข้าไปในโลกที่มันสาบสูญไปแล้วจริง
แล้วทีมขุดค้นเขาไปเจอสุสานนี้เข้าได้ยังไงเหรอคะ เป็นการบังเอิญเจอหรือเปล่า
ๆ ไม่ใช่การบังเอิญเลยครับ สมัยนี้เรามีเทคโนโลยีที่น่าทึ่งมาก สถานที่ค้นพบคือในภูมิภาคคาราบัก
ค่ะ
ที่เรียกว่า GPR
GPR
ครับ Ground Penetrating Radar
อ๋อ มันทำงานคล้ายๆกับเครื่องอัลตราซาวด์ที่คุณหมอใช้หรือเปล่าคะ
คล้ายกันมากเลยครับ แต่แทนที่จะส่องดูทารก เราก็ส่งคลื่นวิทยุลงไปใต้ดินแทน
หู
เพราะคลื่นมันไปเจอกำแพงหินของสุสานที่ฝังอยู่เนี่ย มันก็จะสะท้อนกลับขึ้นมา แล้วคอมพิวเตอร์ก็จะสร้างเป็นภาพสามมิติให้เราเห็นเลยว่าข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่
เหมือนมีตาทิพย์เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันแม่นยำมาก แล้วก็ช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับโบราณสถานได้เยอะเลย
พอรู้ตำแหน่งแล้วตอนที่ขุดลงไปเจอครั้งแรกล่ะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ในบทความไม่ได้เล่าละเอียดขนาดนั้น แต่เราจินตนาการได้เลยว่ามันต้องเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนลืมหายใจแน่ๆ
อืม
คือค่อยๆ ขุดลงไปจนเจอกับแผ่นหินมหึมาที่ปิดปากสุสานไว้ พอเข้าไปได้ข้างในก็เป็นโครงสร้างหินขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของยุคสำริดในแถบนี้เลย
แค่เห็นขนาดของสุสานก็น่าจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่า คนที่อยู่ข้างในต้องไม่ใช่คนธรรมดา
ถูกต้องครับ แค่เห็นก็รู้เลยว่าสังคมตอนนั้นมันไม่เท่าเทียมกันแล้ว
ค่ะ
การจะสร้างอะไรแบบนี้ได้เนี่ยต้องมีอำนาจสั่งคนได้ ต้องมีทัพทรัพย์ ต้องระดมแรงงานมาตัดหิน ขนหิน คนธรรมดาไม่มีทางทำได้แน่นอน มันบ่งบอกชัดเจนเลยว่าสังคมมีการแบ่งลำดับชั้นแล้ว
เอาละค่ะ มาถึงจุดที่ตื่นเต้นที่สุดแล้ว คือเรื่องความสูงของเขา
ครับ
สูง 190 ถึง 200 เซนติเมตรนี่คือมันสูงมากเลยนะคะสำหรับยุคนั้น
สูงมากครับ ค่าเฉลี่ยของคนในยุคนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 160 ถึง 170 เซนติเมตรเอง
โห ถ้าเขายืนอยู่ในหมู่บ้านนี่คือหัวต้องเลยคนอื่นไปเยอะมากเลยสิคะ
ใช่เลยครับ นั่นแหละคือเหตุผลที่ทีมงานเรียกเขาว่า Goliath แทบจะทันทีที่เห็นเลย คือความสูงระดับนี้แม้แต่ในยุคปัจจุบันก็ยังถือว่าสูงมากนะ
จริงด้วยค่ะ
แล้วลองย้อนไป 4,000 ปีก่อน ที่โภชนาการยังไม่ดีเท่าทุกวันนี้ การที่คนคนหนึ่งจะตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ มันไม่ธรรมดาจริง
และนอกจากความสูงใหญ่บนโครงกระดูกของเขา มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ๆ มีครับ และมันยิ่งตอกย้ำภาพความเป็นนักรบของเขาให้ชัดขึ้นไปอีก
ยังไงคะ
คือบนกระดูกหลายชิ้นเลยครับ มีร่องรอยบาดแผลที่หายดีแล้ว ซึ่งหมายความว่าเป็นแผลเก่าจากการต่อสู้
โอ้โห
แต่ก็มีบางแผลที่ดูเหมือนจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตด้วยซ้ำคือร่างกายของเขาเนี่ยผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชนจริง
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะว่าคนคนนี้ต้องน่าเกรงขามมากแน่ๆ แต่ว่านอกจากร่างกายแล้ว สิ่งของที่เขาถูกฝังไปด้วยก็น่าจะบอกอะไรเราได้เยอะเหมือนกัน ในสุสานเจออะไรบ้างคะ
ๆ เจอเยอะมากครับ และแต่ละอย่างก็เล่าเรื่องได้ดีมากเลย เริ่มจากสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก่อนก็คืออาวุธ
ค่ะ ค่ะ
มีดาบสำริดขนาดใหญ่ ที่ด้ามจับในตกแต่งลวดลายไว้สวยงามมาก มีขวานรบสำริดแล้วก็มีหัวลูกศรอีกเป็นร้อยดอกเลยครับ
ครบชุดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เหมือนเป็นชุดทำงานของนักรบมืออาชีพเลย แล้วก็ยังมีชิ้นส่วนที่คาดว่าน่าจะเป็นเกราะหนังที่ตอกหมุดโลหะทับไว้อีกด้วย
แต่ที่สงสัยคือในบทความบอกว่าเจอพวกเครื่องปั้นดินเผากับเครื่องประดับด้วย มันดูไม่ค่อยเข้ากับภาพนักรบเท่าไหร่เลยอะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมีทั้งใบใหญ่ ๆ ที่น่าจะเอาไว้ใส่เสบียงสำหรับโลกหน้าตามความเชื่อ
อ๋อ
แล้วก็มีภาชนะเล็กๆ สวยงามที่อาจจะใช้ในพิธีกรรม ส่วนเครื่องประดับก็มีทั้งสร้อยคอ ลูกปัดหินมีค่า แหวน ของพวกนี้มันกำลังบอกเราสองอย่าง
ค่ะ
1. คือความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่ชัดเจนมาก และ 2 คือมันบ่งบอกสถานะและความมั่งคั่งของเขา
แสดงว่าเป็นทั้งนักรบแล้วก็เป็นชนชั้นสูงด้วย
ถูกต้องครับ เขาไม่ใช่แค่ทหารธรรมดา แต่เป็นขุนศึกที่มีทั้งอำนาจและทรัพย์สมบัติ และประเด็นที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับของพวกนี้เนี่ย มันซ่อนอยู่ในระดับโมเลกุลเลยครับ
หมายความว่ายังไงคะ
คือเมื่อนักวิทยาศาสตร์เอาโลหะสำริดจากดาบไปวิเคราะห์ทางเคมี
ค่ะ
เขาก็พบเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือสำริดเนี่ยมันคือทองแดงผสมกับดีบุกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทองแดงอาจจะหาได้ไม่ยากแถวนั้น แต่ปัญหาคือดีบุกครับ
คะ
หรืออาจจะไกลถึงเปอร์เซียโบราณ หรืออัฟกานิสถานเลยทีเดียว
หมายความว่าดีบุกก้อนเล็กๆ ในดาบของเขา ต้องเดินทางข้ามเขานับพันกิโลเมตรเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้มันเปลี่ยนภาพในหัวเราไปเลยนะ เรามักจะนึกว่าคนยุคสำริดอยู่กันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ไม่ค่อยไปไหน แต่ดาบเล่มนี้กำลังบอกเราว่า Goliath เป็นส่วนหนึ่งของโลกาภิวัตน์ฉบับยุคสำริดเลย
โอ้โห
เขาอยู่ในเครือข่ายการค้าและวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงผู้คนจากดินแดนที่ห่างไกลกันมาก
สุดยอดเลยค่ะ แล้วถ้าเราลองเอา Goliath ไปวางในภาพประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ขึ้นล่ะคะ ทั้งหมดนี้มันเข้ากันได้ดีไหม
เข้ากันได้พอดีเป๊ะเลยครับ แล้วยังช่วยเติมช่องว่างที่เคยขาดไปอีกด้วย
ค่ะ
คือช่วงยุคสำริดตอนกลางเนี่ย หรือประมาณ 2,000 ถึง 1,500 ปีก่อนคริสตกาล เป็นช่วงเวลาของการรวมกลุ่มอำนาจจริง ๆ ชุมชนเล็กๆ เริ่มรวมกันเป็นเมือง เป็นแคว้น มีการสร้างป้อมปราการ แย่งชิงทรัพยากร
แล้วนั่นก็ทำให้ชนชั้นนักรบมีบทบาทสำคัญขึ้นมา
ถูกต้องครับ Goliath คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของปรากฏการณ์นี้เลย
แล้วถ้าเทียบกับที่อื่น ๆ ในภูมิภาคเดียวกัน มีการค้นพบอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
มีครับ และนั่นทำให้การค้นพบนี้ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก ถ้าเรามองไปที่จอร์เจีย จะมีวัฒนธรรมทรียเลติ ที่สุสานของพวกเขายิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่า บางแห่งนี่เจอถ้วยชามทองคำเลยนะครับ
โอ้โห
หรือถ้ามองไปที่อาร์เมเนีย ก็มีวัฒนธรรมเซวอนอุเซลิก ที่มีลักษณะคล้ายกัน คือมีสุสานของผู้นำนักรบเหมือนกัน
แสดงว่ามันเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นทั่วทั้งภูมิภาคเลย
ใช่ครับ การค้นพบ Goliath จึงมาช่วยเติมเต็มเรื่องราวในส่วนของ Azerbaijan ทำให้เราเห็นภาพรวมของพัฒนาการทางสังคมในภูมิภาคนี้ได้สมบูรณ์ขึ้น
แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่กำลังจะพาเราเจาะลึกลงไปอีก ผ่าน DNA โบราณ
ใช่ครับ นี่คืออีกหนึ่งพรมแดนใหม่ของวงการโบราณคดีเลย การวิเคราะห์ DNA โบราณ คือการสกัดเอาสารพันธุกรรมที่ยังเหลืออยู่ในกระดูกหรือฟันออกมาศึกษา
เหมือนอ่านคู่มือการสร้างร่างกายของคนคนนั้นเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ มันบอกได้ถึงเชื้อสายของเขา ความสัมพันธ์ทางพันธุกรรม หรืออาจจะบอกได้ถึงโรคที่เขาเคยเป็นด้วยซ้ำ
แล้วผลเบื้องต้นของ Goliath ออกมาว่ายังไงบ้างคะ
น่าสนใจมากครับ มันชี้ว่า DNA ของเขามีรากฐานมาจากคนในวัฒนธรรมคูราอารักเซส ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่รุ่งเรืองมาก่อนหน้าในแถบนี้
อืม
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ใน DNA ของ Goliath ไม่ได้มีแค่พันธุกรรมของคนท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังพบร่องรอยการผสมผสานกับกลุ่มคนที่อพยพมาจากที่อื่นด้วย ทั้งจากทางเหนือและทางตะวันตก
หมายความว่าโลกของเขาไม่ได้มีการติดต่อกันแค่เรื่องการค้า แต่มีการอพยพย้ายถิ่นฐานและแต่งงานข้ามกลุ่มกันด้วย
ถูกต้องเลยครับ ข้อมูลเนี่ยช่วยตอกย้ำเลยว่ายุคสำริดเป็นยุคแห่งการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่จริง ๆ มีการผสมผสานทางวัฒนธรรมและพันธุกรรมตลอดเวลา
ซึ่งสิ่งนี้เองก็เป็นพลังขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ เรื่องราวของ Goliath ที่จารึกไว้ใน DNA ของเขา จึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องของคนคนเดียว แต่มันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์การเคลื่อนย้ายของมนุษยชาติเลย
โอ้โห ฟังมาทั้งหมดนี่สรุปได้ว่าเราได้เดินทางจากสุสานแห่งหนึ่ง ไปสู่ภาพของโลกยุคสำริดที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้มากเลยนะคะ
ครับ
มีทั้งเครือข่ายการค้าที่ไปไกลมาก และในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง โดยมีนักรบ Goliath เป็นตัวแทนของยุคสมัยนั้น
ใช่ครับ การค้นพบนี้จึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องของคนคนเดียว แต่มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ท้าทายให้เรากลับมาคิดว่า สังคมมนุษย์ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้ยังไง ทั้งจากอำนาจ การค้าและสงคราม
มันย้ำเตือนเราว่าใต้ผืนดินยังคงมีประวัติศาสตร์อีกมากมายที่รอการค้นพบ
และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจที่เรามีต่ออดีตของตัวเองได้เสมอครับ
นี่คือคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดต่อกันค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ว่าการจะระบุกลุ่มชาติพันธุ์ที่ชัดเจนในยุคสำริดนั้น เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะมีการผสมปนเปกันตลอดเวลา ในขณะที่วิทยาศาสตร์ทำให้เราค้นพบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตัวบุคคลอย่าง Goliath ได้มากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้จะเปลี่ยนความเข้าใจในยุคปัจจุบันของเราเกี่ยวกับคำว่าอัตลักษณ์ และบรรพบุรุษในดินแดนที่ยังคงเป็นสี่แยกแห่งวัฒนธรรมที่ซับซ้อนมาจนถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ